เพราะว่าตอนนั้นคือเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ
ผมเริ่มตั้งแต่ประมาณ แปดเก้า ขวบครับพี่ฉอดเริ่มเริ่มเข้าแบบทีมฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยมันมันแทบจะครึ่งชีวิตเลยอ่ะ
เรารักมันเองเลยป่ะหรือว่าเราถูกผลักดัน
ใช่ครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวกีฬานะครับแล้วก็เป็นเป็นอดีตนักกีฬาด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เลยผลักดันให้เล่นเทนนิสก่อนแต่ระหว่างนั้นก็คุณพ่อก็ทำข่าวฟุตบอลด้วย
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสพาเราไปดูฟุตบอลบ่อยๆด้วยเห็นบรรยากาศคือคนมันแน่นสนามมากช่วงนั้น Dream Team อะไรเงี้ยก็คือคนเยอะมากเลยครับแล้วเราอยากเป็นคนในสนามอ่ะให้คนบนอาจารย์เขาตะโกนเรียกชื่อร้องเพลงเชียร์เราอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าวันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่คือคิดเอง
คิดเองครับ
ตั้งแต่แปดขวบเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบ
ถามนิดนึงในฐานะเป็นนักบอลมีความกดดันเยอะไหมครับไม่รู้สิคือฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่คนไทยเชียร์กันแบบว่าแทบจะเป็นจะตายกันกับว่า
ครับ
ใช่คนไทยชอบฟุตบอล
ฟุตบอลไทย
มัน
จริง
ชอบฟุตบอลมากเออ
เป็นกีฬาแห่งชาติเนาะ
กีฬาแห่งชาติ
ใช่ค่ะเราต้องโดนโดนคาดหวังจากคนทั้งประเทศเราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มที่จะแบบได้มีโอกาสติดทีมชาติตั้งแต่
ค่ะ
ชุดเยาวชนแล้วไปอังกฤษไปอะไรเงี้ยครับ
ๆตอนนั้นคืออายุ
สิบสี่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันมากกว่ามันไม่ใช่ความกดดันช่วงแรกๆตั้งแต่เริ่มเล่นเนี่ยก็จะโดนกระแสเรื่องของเป็นเด็กเส้นเพราะคุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาเขาก็จะมองว่าผมเนี่ยเป็นเด็กเส้นคุณพ่อ
อ่า
ไม่ไม่ได้มาด้วยความสามารถอะไรเงี้ยจะมีช่วงนั้นแหละที่เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับกระแสคุณพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมั่นใจในสิ่งที่เราทำครับเจตนาของเราแล้วก็เราจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดคือเหรียญมันมีสองด้านทุกอย่างมันมีสองด้านหมดแล้วแต่คนเขาจะคิดแบบไหนอะไรเงี้ยครับคือเราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์ในสิ่งที่เขาคิดได้เราแค่ยืนหยัดในสิ่งที่เราเจตนาเราที่ตั้งใจจะทำก็พออะไรเงี้ยผมก็โดนกระแสมาตลอดแหละครับ
นั่นสิก็จะเห็นชื่อลีซออยู่
คือ ต่อให้มีผลงานคนก็ยังแบบต้องมีอะไรมาพูดอ่ะแต่ต้องไม่ชอบต้องแอคต้องอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็น challenge ตัวเองมากกว่าคือเมื่อไหร่ที่เขาเงียบได้หรือเอาคนที่ไม่ชอบเรามาชอบเราได้อ่ะอันเนี้ยคือผมว่าเราสำเร็จตอบเขาด้วยผลงานในสนาม
เคยมีสักอันไหมที่มันปึกแล้วจึกเราแล้วรู้สึกว่าแบบ
มีครับพี่มีเลยเป็นคนในในองค์กรของเราที่อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเขาไม่มาคุยกับเราว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เขาตัดสินเองด้วยสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาก็ออกไปพูดกับสื่อข้างนอกแล้วก็โจมตีที่ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่แฟร์กับผมหลังจากเกมนั้นเนี่ยผมก็โทรหาคุณพ่อเลยบอกว่าผมไม่เอาแล้วดีกว่าผมขออนุญาตที่จะยุติการเล่น
ค่ะ อืม
ตรงนี้เลยผมไม่เอาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นคือรู้สึกท้อมากว่ามันจะท้อ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจไปต่อล่ะคะ
วันที่โทรไปคุณพ่อก็ฟังเขาก็ฟังเขาก็เงียบเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ป๊าแค่จะถามว่าความฝันของซอที่ซออยากได้คืออะไรผมก็ตอบกลับไปว่าตอนนั้นผมอยากพาทีมชาติไทยเนี่ยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วก็อยากไปเล่นที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยครับตอนนั้นตอนนี้ผมมีความฝันผมอยากเป็นเบคแฮมด้วยเป็นเหมือนเบคแฮมอะครับ
ค่ะค่ะ
ผ่านทุกอย่างมามีครอบครัวมีรถมีอะไรแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแต่สิ่งดีๆก็เลยคิดว่าเออโอเคงั้นเราก็อ่ะได้แค่นี้เองไปต่อก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
Club Friday Show. จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รั กจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง